สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 31 ตุลา 2568 ครับ XAUUSD Time Frame H1 ครับ เรากำลังวิเคราะห์ช่วงเช้านะครับ ตลาดโซนเอเชียซึ่งผันผวนน้อยนะครับ กราฟจะเนิบช้าก็อาจจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย เนื่องจากมีสภาพร่างกายมีข้อจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เมาส์ที่ช้าลง สมองสั่งงานช้าลง ถ้าเราไปเทรดที่ตลาดนิวยอร์กมันก็จะมีผู้คนมาเทรดเยอะรวมทั้งกลุ่มทุนใหญ่ด้วยนะ เพราะมันเป็นตลาดใหญ่มาก ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย เห็นนะครับว่าเป็น equal high แล้วมันลงมา 30,000 กว่านะครับเนี่ยก็คือเส้นประพัด indicator สีน้ำเงินตัดสีเหลืองนะครับเนี่ย8กับ 14 หลังจากนั้น 8 กับ 14 EMA ก็มาตัดเส้น 60 หลังจากนั้นมันก็ส่วนกันมากครับเนี่ยสามคนนี้มันส่วนกันมากครับนี่ครับ ส่วนกันมาตัดบัก130นี่นะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็ลงมา วันนั้นผมก็เนี่ยทำเป็นรูปตัว V ชัดก็ไม่ผ่านตัวนี้อีกครับวันนี้ก็ไม่น่าจะผ่าน EMA 130 นะครับและที่สำคัญมันทำเป็น triple top นะฮะเนี่ยเราขยายออกมาให้เห็น ใช่หรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆหลายคนบอกว่าพอร์ตแตกกันเยอะเลยครับ แล้วก็ติดดอยกันเยอะ แนะนำนะครับ ด้วยความห่วงใยครับ ถ้าเลือกได้อย่าไปนิวยอร์กครับเนี่ยบ่ต้องไปนิวยอร์กดอก มันสู้เขาบ่ได้ครับ มือมันสั่นครับมันเห็นบ่บัดยามบวกมากว่าซั่นมือสั่นคลิกบ่ได้เลยครับ เฒ่าล่ะรอจังหวะครับวันนี้ผม scalping นะครับ เอาเลยครับเนี่ย scalping 5 นาที 6:51 นาทีของเช้าวันศุกร์ที่ 31 ตุลา 2568 ครับด้วยความห่วงใยครับ โชคดีนะครับ ผมคงช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ครับ ไม่สามารถจะแก้ไขเรื่องติดดอยหรือไม่ติดดอยนะครับ กรรมใครกรรมมันนะครับนะ <laughs> สวัสดีครับ แต่ก็ขอให้กำลังใจนะครับ